ส่วนใหญ่เป็น คำบอกเล่าหรือเป็นตำราแพทย์ แผนโบราณนะครับ ซึ่ง แน่นอนมันมีอาจจะมีคุณอาจจะมีโทษนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่โทษก็ไม่คุณกับโทษก็ไม่ได้เขียนไว้ชัดเจน แต่ที่เราพบก็คือว่าบางคนที่ไปทานสมุนไพรเช่นไปกินถั่งเช่า ซื้อกินเองเนี่ย เพราะว่าไตทำงานเสื่อมลงนะครับ แล้วพอหยุดยาไตกลับมาทำงานดีขึ้นนะครับ เราการสงสัยว่ามันจะมี ผลเสียจากการบริโภค สมุนไพรต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นในคนไข้โรคไตปัจจุบันเราไม่แนะนำให้คนไข้ซื้อยาสมุนไพรกินเองเลยนะครับ
ตอนนี้นอกจากยาสมุนไพรเนี่ยมันยังมีพวกการขายยาแผนปัจจุบันอื่นๆออกมาบอกว่าอ้างมาจากนำเข้าจากอเมริกาเข้ามาครับว่าสามารถรักษาโรคไตได้ในปัจจุบันการจ่ายยารักษาโรคไตนั้นประชาชนสามารถซื้อเองได้ที่ร้านเภสัชหรือเปล่าครับ
คือยารักษาโรคไตถึงแม้จะเป็นยาแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ จะต้องให้แพทย์เป็นผู้สั่งยานะครับ เพราะเป็นยาถูกใช้ในการควบคุมของแพทย์ เพราะยาบางชนิดก็มีคุณแล้วแต่อาจจะมีโทษประมาณ 5% นะครับเพราะเราไปซื้อกินเองบางทีอาจจะยานี้อาจจะไม่ถูกกับคนไข้คนนี้ ขนาดยาอาจจะไม่ถูกต้องกับคนไข้คนนี้ แล้วคนไข้ที่เป็นโรคไตมีความเสี่ยงต่อระดับยาจะเกินขนาดได้ เพราะว่าไตทำงานไม่ดีของระดับยาหรือว่ายาจะสะสมในร่างกายได้ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ซื้อยากินเองไม่ว่าจะเป็นยาแพทย์แผนปัจจุบันหรือว่ายาแผนโบราณนะครับ ควรจะ กินยาภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้น แล้วแพทย์จะเป็นผู้ติดตามการทำงานของไตเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราจะเช็คเลือดเช็คปัสสาวะเป็นระยะระยะ อันนี้จะปลอดภัยมากกว่านะครับ อย่าไปรักษาตัวเองนะครับ หรือว่าไปเชื่อเพื่อนบ้านนะครับ
ตอนนี้มันก็มีข่าวปลอมต่อไปอีกว่าการกินเค็มไม่ใช่สาเหตุของการเป็นโรคไต อันนี้มาจากคลิปวิดีโอโลกออนไลน์นะครับเขาบอกว่าการเกิดภาวะไตวายเนี่ยไม่ได้เกิดจากการกินเค็มเรื่องนี้มีความจริงเป็นยังไงบ้างครับ
คือบอก การกินเค็มทำให้เกิดไตวายไหมเป็นสาเหตุครับ เพราะว่าการกินเค็มทำให้เกิดความดันโลหิตสูงในระยะยาว แล้วความดันโลหิตสูงทำให้เกิดไตวาย การกินเค็มก็คือการกินโซเดียม ซึ่งจะไปขับออกทางไต ถ้ากินเค็มมากไตก็ทำงานมาก เมื่อไตทำงานหนักจะเสื่อมเร็วนะครับ อันนี้เป็น สิ่งที่ความรู้ที่แพทย์ทั่วโลกยอมรับ
ครับครับเมื่อกี้ไมค์เฟด ขอตอบคำถามนี้ใหม่
ได้นะครับ เพราะว่าการกินเค็มเนี่ยก็คือการกินโซเดียม และการกินโซเดียมมากมีข้อมูลชัดเจนทั้งในสัตว์ทดลองและในคน ทุกเชื้อชาตินะกินเค็มทำให้เกิดความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงทำให้ไตทำงานหนักและไตวายนะครับ คนที่กินเค็มยิ่งกินเค็มมากไตโซเดียมยิ่งมากไตยิ่งต้องทำงานหนักยิ่งทำงานหนักก็จะเสื่อมเร็วนะครับ คนที่กินเค็มไตจะวายเร็วกว่าคนที่กินจืดครับ
ขอคำถามสุดท้ายนะครับมีการบอกว่า สาเหตุหลักของการเป็นโรคไตเนี่ยคือการกินไขมันเรื่องนี้เป็นความจริงไหมฮะ
อันนี้ไม่ถูกต้องนะเพราะว่าคนที่กินน้ำหนักมากกินเยอะนะฮะกินอาหารมากเนี่ยแน่นอนเป็นน้ำหนักมากแต่น้ำหนักมากไม่ได้เป็นสาเหตุการโรคไตโดยตรงนะครับเป็นจากความดันโลหิตสูงหรือเป็นจากเบาหวานที่สัมพันธ์กับโรคอ้วนนะครับและเบาหวานความดันทำให้เกิดโรคไต คนไข้ส่วนน้อยที่เป็นจากที่อ้วนทำให้เกิดไตวายโดยตรงเนี่ยมีบ้างประมาณ 5% อีก 95% ไม่สัมพันธ์กับโรคอ้วนครับคือคนที่ฟอกไตปัจจุบันน้ำหนักไม่ได้น้ำหนัก100 กิโลน้ำหนักส่วนใหญ่เฉลี่ยประมาณ 60-70 กิโลเท่านั้นเองครับ
ปัจจุบันโรคไตรักษาได้ไหมครับ
โรคไตรักษาได้ถ้าควบคุมสาเหตุ เช่นหยุดยาที่เป็นพิษต่อไตเบาหวานรักษาความดันโลหิตที่เป็นสาเหตุของโรคไตนะครับปฏิบัติตัวกินอาหารถูกต้อง งดบุหรี่นะครับเพื่อทำให้ร่างกายดีขึ้นแล้วก็ ไม่ให้ไตเสื่อมหรือว่าชะลอไตเสื่อมได้ครับ
นะครับ ขอบคุณมากครับ
ข้อมูลมันมีหลายหน้านะคะที่สามารถคลิกได้